สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราจะสอนไอติมผัดนะครับ ขั้นแรกครับต้องมีตะหลิวสองอันนะครับ นี่ตะหลิวสองอันครับ ส่วนทีมงานของผมก็คือ เด็กชายภูผานะครับ แล้วก็วาว ตอนนี้วาวกำลังแกล้งตาอยู่นะครับ ทีมงานของผมมีสองคนครับ ตอนนี้ไปดูนะทีมงานผมครบดีและทีมงานผมมีหลายคนมากนะครับเพื่อจะทำสอนไอติมผัดครับ นี่มีอันนี้ครับขนมอันนี้แล้วก็นมเปรี้ยวครับ ถ้าใครไม่มีนมข้นหวานก็ใช้นมเปรี้ยวก็ได้นะครับหรือก็นมอะไรก็ได้ ต้องใช้สองห่อนะครับ เพราะว่าผมกินไปเยอะมาก แกะไม่ได้ครับ
ว่า
ไปเลยครับพี่น้อง เอามาเลยนะครับ ต่อไปครับเพื่อ
ฮัลโหลยายแก้ว อะไร ยายตา
ไม่ว่าจัดรายการแบบ ตารวย
วิวหนากำลังทำขนมอยู่
นี่ครับ นี่คือทีมงานของผมสามคนนะครับพี่น้อง
วิว
อย่าทำ
สวัสดี วิวสวัสดียายแก้วหน่อย
นี่ผมคุยกับยายแก้วอยู่ครับ สวัสดีครับยายแก้ว
สวัสดีค่ะยายแก้ว
นี่ครับขั้นต่อไปก็เทนมลงไปครับนี่ครับ เทนมลงไปให้ทั่วนะครับทั่วขนมเลยครับ ให้ทั่วขนมเลยครับ
อร่อยไหมล่ะ
นี่ครับให้ทั่วขนมเลยครับ ให้ทั่วขนมหมดเลยครับ
ดูพี่วิว
ทำไอติมผัดอยู่
ทำมาดี
โอ้ my god ทำของหวาน
ของหวานที่อร่อยมาก
นี่ครับใส่นมประมาณนี้ก็พอนะครับพี่น้อง อย่าเยอะมากไป นี่ขั้นต่อไปครับ เอ็มไพดาริวครับ
<laughs>
ค่ะสามสองหนึ่ง สับก่อน
ทำอะไรทำหนมเหรอลูก
พี่วิวทันนั่นแหละ
เฮ้ยทำไมไม่มาเนี่ย ไปหลบอยู่ในมุมทำไมเนี่ย อายคนอื่นแล้วเนี่ย นี่ขั้นแรกก็สับ
<laughs>
เดี๋ยวนะมันเป็นสีแบบนั้น
โอ้โห มันไม่เท่ากันนะครับ ผมก็เลยใช้ลำบาก ต่อไปครับก็คน สังเกตได้ว่า
ยายแก้ว
ผมว่ามันจะออกมาทำเป็นไอติมผัดไหมเนี่ย ดูสิ ตะหลิวไม่เท่ากันเลยดิ สั้นมากเลย ไม่รู้ผมจะทำได้ไหมเนี่ย
ต้องใช้ช้อน
ผมว่าจะตัดตรงนี้
ผู้ผา
ไม่น่าใช้ช้อนนะครับ
อยู่กับวิวกับผู้ผากับตา
อือหือสับอย่างนี้ครับ
ว่า
อะไรเนี่ย
จะแกล้งตาแต่ว่าเผลอไปกดในของยายแก้วแล้ว แล้ววางสายแล้วนะ วางสายแล้วนะยายแก้วบ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบาย
ไปทำที่อื่นนะครับ พวกเราไปทำที่อื่นกันเถอะครับ พวกเราจะไปทำที่หลังบ้านนะครับ ทีมงาน ใครจะยก
เราไม่ยก
โอ้โห ทีมงานไม่ยกให้ผมเลยนะครับ ทีมงานนี่ใจร้ายจริงๆเลย
มาว่าถือให้
ทีมงาน นี่ครับจริงๆว่า แต่ว่าต้องวางโทรศัพท์ก่อนนะ
ถือไว้ให้วาวหน่อยอ่ะ
ถืออะไร
โทรศัพท์
โอเคครับ ทีมงานผมกำลังยกไป ยกดีๆนะไม่งั้นตายแน่ นี่คือทีมงานผมนะครับ นี่คือทีมงานผมนะครับ เด็กชิงว่าวพวกเราจะไปที่หลังบ้านกัน เด็กไอติมผัดมันทำยากมากเพราะว่า ถือดีๆนะ ไม่งั้นหกแน่แล้วก็ตาย ผู้เรื่องทำให้เสร็จนะครับ โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นพวกเราต้องทำให้เสร็จครับทำให้เสร็จทำให้เสร็จทำให้เสร็จเร็วๆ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 
ค่ะ
เร็ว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 วางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้ครับ โอเคครับ
อุ้ยวาวเพิ่งจะโทรหา ตา
ไอ้เหี้ยสวัสดีครับ มันเข้าเบอร์ยายแก้วได้ โอเคครับผมแล้วไอ้โอ้ช่วยด้วย มันหนักมาก โอ้โอ้อุ๊ย ทีมงานผมก็จะออกมา มันจะเอาอะไรดีเนาะ อย่าทำเนาะ แกทำมันตายแน่ นะครับ นี่ตั้งไว้ตรงนี้ครับ จะตั้งได้ยังไงอย่าทำนะ
ฮัลโหล ยายแก้วว่าแค่หยอกยายแก้ว ว่าหยอกยายแก้วเล่น
เกก็ปิด
ใช่
เกครับ กลับมาเหมือนเดิมครับกับช่อง ขี้ เฮ้ย ทีมงานผมโชว์นิ้วกลางครับ
ยายแก้ว ดูพี่วิวสิ ดูพี่วิวสิทำกระจายเลย
ทำนมเปรี้ยวกระจาย ไม่น่าเลย คุณทำไอติมผัดได้ไหมเนี่ยเฮ้ยมันมองไม่เห็นหัวมันก็ได้ใส่ ไม่เป็นไรนะที่รัก ที่รักไม่เป็นไรนะ เย้ เย้ ผม
หัวเราะพี่วิว
ผมจะทำยังไงดี
อย่าวางงั้นอย่าคุยกับยายแก้ว
ตืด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 
งั้นวาง
ตืด
วางแล้วนะบ๊ายบาย ยายแก้วจะพูดอะไร
สับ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 ครับ ไม่รู้ผมจำได้ไหมเนี่ย
ว่าไปซื้อน้ำปั่นด้วยไหม เล่นเกมดีกว่า
มึงอย่าเล่นเกมนะไม่ช่วยทำเลยเนี่ยทีมงานผมก็จะบ้าเลยครับพี่น้อง
มาช่วยทำ
ไม่ต้องทำนะไม่ต้องทำเลยผมทำเองก็ได้ เมื่อไหร่มันจะออกมาเป็นไอติมผัดเนี่ย อีกหลายนาทีเลยนะครับผมจะทำได้
อะไรวะ
นี่ผมบอกเลยว่าทีมงานผมเพิ่งอยู่อนุบาลครับผมอยู่ป.3 นะครับพี่น้อง เฮ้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 
เกมว่าโหลดเกมสองอันนะเด็กเกม
เจเกมเล่นเกมอะไรจะเล่นเกมขี้เหรอ
ว่าโหลดเกมสองอันมันมีหลายเกมเลยนะ มีเกมป้อนอาหาร
แล้วก็เกมขี้แล้วก็เกมหมาแล้วก็เกมควายแล้วก็เกมชายเปรมแล้วก็เกมขี้แล้วก็เกมหมออะไรซิอะไรกระโต
ใส่น้ำลงไป
ผมนึกว่าต้องใช้ มึงอย่าใส่ อย่าใส่มันจะไม่อร่อย
ดูวิวมีเกมอันนี้ด้วยนะดูดูดู
ใส่ทำไม
มันจะอะไร
อย่าใส่ ทีมงานเนอะ
โอ๊ยมันโดนโทรศัพท์เรา
คุณก็ไปที่ไกลๆสิ
โบ๊ะป่าโบ๊ะป่า เราบอกไม่อ้อนแล้วอยู่บ้านภูผาน่ะไม่อ้อน ซื้อแบบนี้ให้หน่อยได้ไหมโทรอยู่บ้านเราเนาะวาว เนาะวาวา ใช่ไหม